แล้ว ถ้ามีเรื่องเนี่ย ยิงกันเนี่ยนายจะวิ่งหนีคนแรกไหมเนี่ย
ไม่มีวิ่งหนีพวกวิ่งเข้าใส่อย่างเดียว
วิ่งเข้าใส่
โอ้ใจเย็นใจเย็น
แกวิ่งเข้าใส่แกก็ต้องเอาตัวให้รอดด้วยนะ ไม่ใช่วิ่งเข้าใส่แล้วแบบเหลือแค่ชื่ออะ
อืม
เข้าใจไหม
แน่นอนพวก
ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ได้นะพวก
วันไลฟ์นะพวกหนึ่งชีวิตเนี่ย
ฉันไม่เอา ฉันไม่เอาชื่อโจรของฉันไปโยนเล่นหรอกพวก
ให้มันจริงอะพวก
แน่นอน
หลายๆคนก็พูดอย่างนี้อะสุดท้ายก็สนิทอะ
อืม
เอาไงต่ออะแรปเตอร์
แล้วนาย รับฟังความเห็นคนในแก๊งมากน้อยแค่ไหน คิดว่า
ส่วนตัวเหรอก็ถ้าส่วนตัวฉันก็ฟังคนอื่นก่อนเสมอแบบ
อืม
พอชัวร์
ตอบดีๆนะ ฉันอยากเห็นมวยนายว่ะ เพราะฉันรับเด็กใหม่มาสองคนน่ะมันไปต่อยกับพวกบัตร 2-1ไม่ไหวอะนะฉันอายมากเลยอะวันนั้นอ่ะ ก่อนที่นายจะมีเรื่องกับแก๊งอื่นอ่ะฉันอยากลองมวยกับนายก่อน ได้ไหม
มวยนี่คือมวยเชิงใช่ไหมพวก
อ้าวถูก
มวย street อะพวกมวยข้างถนนอะไม่มีหรอกมวยเชิงอะ
สตรีทอะ
ได้เปรียบก็ใส่เลยอะพวก
ถูกจะกัดหงกัดหูก็ได้พวก ถ้านายถนัดอย่างนั้นน่ะ
ได้เลยพวก
ปกติไม่เดี่ยวหรอกพวกฉันลุมอะแต่วันนี้แบบลองเชิงอะ
อืม มาตรงไหนดีเดี๋ยวฉัน ลงสนามเองไม่
โอ
ฟิต้นานแล้วอะ
ย ฉันอยากออกแรงอ่ะแกอ้วนแล้ว
ตรงนู้น
อ๋อ
พวก
พวกตรงนู้นดีกว่า
อ๋อได้บอเทอร์
สนามบาส ดีกว่าพวก
ไปสิ
ไปเลย
ข้างหน้านู้นอ่ะ
เดี๋ยวปั่นจักรยานไปอะ
ฉันว่าถอดกระเป๋าก่อนไหม
ข้างหน้านู้นอ่ะพวกเดินข้ามถนนไปอ่ะ
บอเทอร์จะต่อยกับเขาอะ
แต่ฉัน ห้อยไว้ตรงรถไงพวกมอไซค์เอ๊ะรถจักรยาน
อ๋อเดี๋ยวฉัน ปั่นเองอันเนี้ย
เอาของฉันพวกฉันมีคันเดียว
เอาเดินไปกับเขาดิ
อย่าทะเลาะ
แก
บอเทอร์
กันพวกอย่าทะเลาะกัน
เดินมา อันนี้ป้าแกหรือเปล่าเนี่ย
ป้าพอลลี่ไง
อ๋อ จะรู้จักด้วยเหรอ
อ้าวก็แถวบ้านเราทั้งนั้นอ่ะ ฉันอยู่ตั้งแต่เกิดแล้ว
ฉันไม่รู้จักอะ ฉันรู้จักแต่ลุงวอนอะ
ไอ้บุ๊กทำอะไรบุ๊ก
หลังน้อง
ไอเวนเอ้ย ฉันว่าแกต้องลงแทนฉันก่อนแล้วอะนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
โทรศัพท์เข้าอ่ะฉันคุยธุรกิจก่อน
เหรอ
เผื่อเขาจะดีลอะไรกันอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
เอ๊ะ
เดี๋ยวฉันถอดเสื้อผ้าก่อน
แรปเตอร์ แกจะไปต่อยกับเขาด้วยหรือไงวะ
ฉันจัดการเอง
ตกลงใครต่อยกับใครวะเนี่ย
ฉันเอง พร้อมยังพวก เปิดเพลงหน่อยไหม บรอเธอร์ เปิดเพลงได้ไหมเนี่ย
ใครมีลำโพงอ่ะ ฉันยังไม่ได้ซื้อมาเลย
เปิดในโทรศัพท์ได้นี่
มันเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ใช่เหรอโทรศัพท์ เอสอ่ะ
ไหนนี่ไม่มี story ยิงกับใครกัน
ลองดูแอบพอฉันมานะ
อันนี้คือมันรับน้องเนี่ย
แอปเติมเหรอ
มันรับคนเข้าแก๊งไงมันน้องมันจะรับไงวะมันต่อยเป็นเปล่า
จะเปิดเป็นไหมพวก
ไม่ได้ต่อยแบบชุดนะจำนวนน้อยอ่ะ
เปิดไม่เป็นนะพวก
เฮ้ย พร้อมยังพวก ขอกินน้ำก่อน ได้ไหมพี่ บอเทอร์
ได้แล้วอะ
เฮ้ย เพลงนี้เหรอ
เบาไม่ได้อะ มีชอบเพลงเบาหรือยัง
เบาอยู่เบาอยู่อ่ะ
นี่
เอาเพิ่มขึ้นได้ไหมเพลง
หูจะแตกแล้วนะน้องชาย
พร้อมยังพวก
ดังยัง
เออ มาดิพวก ให้นายเปิดเลย อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เวท นี่ไง นี่ไงหมัดสวนผู้บอก ชั้นที่หนึ่งเว้ย โปรเจกต์ X รู้จักเปล่า ชั้นที่หนึ่งโปร คุก ชั้นที่หนึ่งโปรเจกต์ X เฮ้ยทำไมนาย ไอ้นี่วะอึดจังวะพวก ไอเวเด้ย บอกแล้ว
อ่า
ฉันเป็นหนี้สองของ
เวเลย
แก๊งโอวายนะพวกเมื่อก่อน
เจ็บ
พูดถึงเรื่องมวย
เลยพวก
ไม่เป็นไรพวกฉันนักมวยเก่าเดี๋ยวฉันไปส่งโรงพยาบาลพี่เอารถมา
แต่ว่าเราต้องไป เตรียมรถเย็นๆมาหน่อยอะไอหมอนี่อ่อนแอชะมัดเลย
นายทำใจไว้ เป็นไรพวกเดี๋ยวฉันสอนมวยให้นายเองนายมาอยู่กับพวกเรา
จัดไปแกต้องสอนให้หมอนี่แข็งกว่านี้
จัดไปจะได้สู้พวกบัตรได้
รอบหน้ากาดจะตกเหรอพวก
อ่า
รถมาแล้ว
นายต้องออกกำลังกายหน่อยพวก
เปิดประตูให้หน่อยพวก
พยุงขึ้นมาเลยนะพวก
เอ้พวกจัดการด้วยอ่ะ
ต้องไปซื้อสักคันแล้วมั้งเนี่ยจักรยานอ่ะ
ฉันได้ปั่นจักรยานเล่นก่อน
โอเค
ไปเจอกัน
โคตรเท่เลยนะ
มันเท่นะต้องซื้อคนละคันแล้วอ่ะแล้วปั่นกันอ่ะ
ไปพวก
เท่สิมันก็มีอยู่นี่ในร้านอ่ะพวกเรา
เท่
ไป
ใช่เดี๋ยวเราค่อย
ต้องซื้อ
ซื้อดิ
ซื้อมันแต่งได้ไหมพวก
แต่งได้แต่สีพวกคันนี้
เออก็เฟี้ยวแล้วแต่งสีอ่ะ
อ่า ไปปั่นจักรยานเล่นกันพวกจะได้ปลอดพิษ
สีเลดเท่ดิ ถ้ามันนั่งสองคนได้น่าจะเท่น่าดูเนาะ
คันกี่ คันเท่าไหร่อ่ะพวกจักรยานคันเนี้ย
รออะไร 100 ดอลหนึ่งมั่ง
100 ดอล ใช่เหรอถูกมากเลยนะ
ถูกสิ
ถ้าขับไปแถวแถวหัวตรงนั้นจะโดนลาตินเล่นไหมวะ
<laughs> อันตรายนะปาโบพวก
ลูกพี่
พอดีฉันไปยกล้อมามันจะแกล้งฉันอย่างเดียวเลย
ให้มันแกล้งเหรอ ให้มันแกล้ง
แกจะให้ฉัน